สวัสดีเจ้าใหม่สุงคา ไปไปเตอร์ไปแอลไปเตอร์ไปแอลจังหวัดเจียงไฮ้มาเตอร์ไปแอลจังหวัดเจียงไฮ้เจ้าไม่สุงคาโอเดตอยู่ที่เทศบาลนครเจียงไฮ้นะเจ้าเทศบาลนครเชียงรายอยู่ที่ ชุมชนสันปะกอไทยใหญ่เทศบาลนครเชียงรายอีนะเจ้า เจ้าวัดสันปะกอไทยใหญ่ไม่สุงคาไม่สุงคา
ขอถ่ายรูปด้วยเนาะ
เดี๋ยวน้องถ่ายคลิปกำเดียวเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันเนาะเจ้ามาเจียงไฮ้เชียงรายก็มีวัดไตนะเจ้า จองพาลาขนาดจองพาลา ปากก่อเปิ้นอาจจังเตเจียงไฮ้เปิ้นลาดว่าปากก่อเงี้ยวเอกค่ะเนาะหรือว่าปากก่อใต้เอกค่ะเนาะอยู่ที่เทศบาลนครเจียงไฮ้ค่ะ ยินหลีฮับตอนกูก่อค่ะ ตอนนี้เขาอยู่กับไผ่ขณะ
ไม่สูงค่ะ
ประธานประธานแม่บ้าน
ประธานแม่บ้านค่ะ
ประธานแม่เฒ่าค่ะเนาะ
เออประธาน
แม่เฮาประธานแม่เฮาแม่เฮา
เป็นห้องใต้บนว่าอย่างประธานประธานแม่บ้าน
และอีป้อ อีป้อประธาน ชุมชน
อันนี้ก็ประธาน
ประธานจุม
กรรมการวัด
ประธานอันนี้ อันนี้คุณครูนะคะ อีแม่ฮู้เลยน้องเป็นคนเจียงไฮ้เจ้า เดี๋ยวเราไปไหว้พระนะเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเนาะแม่เนาะเจ้านะ
โอ้ยเปิ้นฟังเพลงตัว cover ตลอด
แม่นกอชอบเพลงอย่าง ปะเดี๋ยว เดี๋ยวน้องขออนุญาตไปไหว้ วัดอ่านี่ก็เป็นรู้สึกเทศบาลนครเชียงรายมีวัดเดียวเนี่ยค่ะเจ้า หมายถึงวัดไทยใหญ่เขานี่นะอืม
อย่าไปลูกอย่าไปอย่าออกไป
นี่วัดเหลียวเนี่ยเนาะป้าเนาะ โอเค
ป้ามาหา
ปอปออ่า ช่วงน้ำท่วมเชียงรายนี่วัดปะกอ สันปะกอปะ
น้ำมาขึ้นครับ
บะขึ้นเนาะจกดีนะคะ
ดีครับ
เดี๋ยวโอเดสขออนุญาต เจ้า เดี๋ยวโอเดสขออนุญาตขึ้นไปอ่า ไปไหว้พระประธานได้ก่อนเจ้า ขออนุญาตคุณพ่อนะเจ้า เจ้า ยินลีค่ะใหม่สุงค่ะ วัดนี้นะเจ้าอยู่กลางเวียงเจียงไฮ้เลยนะเจ้าอยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงรายเจ้า บรรยากาศวัดเราจะได้กินอายของรัชฉานหรือว่าปีน้องเคอใต้เฮาค่ะเนาะอ่าเพอตีไล่มาตั้งเจียงไฮ้ค่ะเนาะมาไล่ค่ะเดี๋ยวปิวได้จะปักบุตรไว้ฮือค่ะเนาะว่าวัด สันปะกอนะเจ้า วัดปะกอไทยใหญ่อะเนาะสันปะกอไทยใหญ่นะเจ้า
สันปกอไทย
เจ้าเขาจะเห็นจ้องพารามีอ่าวัด แต่อ่ำอ่ำมีออกกองมูอ่ะเว้ย
กองมูพุ่นเนี่ยตั้งหลังเนี่ย
หลังๆเนาะอ่าอันนี้เป็นเฮามาไว้
ถ้าหาแปลงใหม่กองมู
อันนี้พระนะเจ้าศิลปะของพี่น้องไตใหญ่เฮาเขาคาไม่สูงค่าคือพี่น้องไต้เฮาเขาคือไรยุลี่กินหวานมีเงินนำนำมีคำนำนำค่ะเนาะอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวโอเดสป่าขึ้นไปไหว้ท่านพระประธาน ไปอีแม่มากับน้อง
มามามาก่อนมาจ้องก่อน
เจ้ามาเฮามาไหว้พระก่อนเนาะ โอ้เป็นวิหารไหมนะเจ้าเดี๋ยวเนอะขออนุญาตก่อนเอาข้างๆนะเจ้าขออนุญาตถอยนิดนึงนะคะ พี่วัดสวยมากนะเจ้าเป็นเป็นไม้ศิลปะอ่ารัชฉานไทยใหญ่ตะแต้นะเจ้าเต้ๆค่ะ อ่ะ เขาเตะไปไหว้ขอพรก่อนที่จะปิกปอกเฮินตีเจ้งใหม่กันละกันค่ะเนาะป้ากันมาหนำป้ากันมาหลายไร่ค่ะอยู่กลางเทศบาลนครเจียงไฮ้นี่ค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะ เข้ามาแล้วนะเจ้าขอสงบอ่า อ่าเสียงน้อยนะเจ้าอันนี้บรรยากาศในวิหารไม้นะเจ้าเฮามากราบขอพรพระศักดิ์สิทธิ์นะเจ้า เจ้า เจ้าเดี๋ยวน้องโอเดตขออนุญาตกราบพระก่อนนะเจ้าเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ เขาขอพรด้วยกันกันละกันนะเจ้าเนาะพี่น้องเขาเขาค่ะเขามาไหว้ขอพรอ่าพระศักดิ์สิทธิ์ตัวกันกันละกันค่ะเนาะ ที่เจียงไฮ้นะเจ้าที่เจียงไฮ้ก็มีวัดไทยใหญ่เหมือนกันนะเจ้าชื่อวัดสันปะกอนะเจ้าเปิ้นจะฮู้กันเลย ปะกองิ้วสันปะกอเนี่ยเจ้าสันปะกอไทยใหญ่ชัดเจน search ใน จี พี อาร์ เอส ก็มีนะเจ้าเนาะ โอ้นี่เป็นไม้ซักหมดเลยเนาะสวยงามขนาดเจ้า อีป้อเจ้าวัดนี้ สักกี่ปีหาร้อยปีได้ก่อ
ประมาณร้อยกว่าปีแล้วครับ
โอ้ร้อยกว่าปีละกะ
ครับ
เจ้าแล้วก็ชุมชนนี้มีชุมชนพี่น้องไตเฮาอยู่หลายนำก็ปอ
อยู่ประมาณหกเจ็ดสิบหลังคาถึงก็
หกสิบหลังคาแต่ว่ามีป้อยมี
มันมี
มีการพระศาสนาก็มาโฮมมาช่วยกันเดียเนาะ
อ๋อเดี๋ยวออกวานี่ก็จะมีป้อยหลวง
อ่าได้อีปออ่าหลัดความเจิญปีน้องไตตีไหลกะไรเนาะเจียงไฮ้เจียงใหม่
อุ้มให้หมด
ฮะ
อ่ามีวันที่อย่างนี้เดี๋ยวน้องหลัดความเฮ้ยอีปออ่ะ
ปล่อยไต ปล่อยไตมีวันที่สาวหกเขา
ปอยตันเตนจุดไม่เกียอีเนาะเศร้าหกค่ะเนาะ
อ๋อชุดไม้เกตหลง
อ่ามีเดือน
ขบุญ
เดือนสิบนี่ค่ะเนาะเดือนสิบตุลาคมวันที่เศร้าหกค่ะเรียนเชิญพี่น้องแต้วเขากุกกอกค่ะอ่าเพื่อติดเลยมาตั้งเจียงไฮ้ค่ะเนาะมาวัดที่วัดสันปะกอค่ะไตใหญ่ค่ะเนาะมาแหล่มาทำบุญจอมกันค่ะเนาะคือไรมีความสุขนำๆมีเงินนำๆกุกกอกกันละกันค่ะประกาศแต่อีป้อเลยเนาะ
มาแหล่ นำปล่อย ดีดีดี
อืม
ครับ
ครับ
จริงๆนะเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็งดงามบอกว่าจะอยู่กับพี่น้องคนเมืองหรือครับพี่น้องคนไทยนะเจ้าเนาะใครมีโอกาสสักครั้งหนึ่งมาเชียงรายนะเจ้ามากราบอธิษฐานกับพระประธานที่วัดสันปะกอหรือว่า ชุมชนพี่น้องไตใหญ่สันปะกอนะเจ้าเทศบาลนครเชียงรายลิ้นจังหวัดเทศบาลนครเชียงใหม่มั้ง เจ้า
ยาม
อีปอนี่เป็นห้องอย่างเนี้ย
อ๋อพระประจำวัน
หอพระประจำวันครับ
หอพระประจำวันนี่นะเจ้า ภายในภายในวัดสันปะกอเนี่ยไทยใหญ่ของพี่น้องไทยใหญ่นะเจ้าคนคนอ่าคนพูดนะเจ้าเป็นอ่าบอกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนเมืองก็มาได้นะเจ้าภายในก็จะมีจองพลามีอ่าเป็นห้องอย่างกองมูเนาะ
ของหมู
กองมูแล้วก็วิหารเนี่ยเจ้า
มีพระอุโบสถ ครับ อันนี้นี่พระธาตุพระกองหมู
เจ้า อ๋อกองมูค่ะน่ะ อ่ะไพเต
อันนี้ก็เป็น
อธิบาย
ตะเพ่เป็นโบสถครับหลังนี้
โอ้สวยมากนะเจ้าภายในวัดก็ร่มรื่นนอกจากแต่ไฮไลท์อยู่แต่แกะที่เราไปไหว้แต่กี้นะเจ้ามันเป็นวิหารไหมนะเจ้าพี่น้องสวยงามมาก โอ้ก่อนจะปิกเจียงใหม่วันนี้นะเจ้ามีโอกาสโชคดีมากของน้องโอเดตที่ว่าอ่าคุณพ่อนะเจ้า คุณพ่อที่ดูแลแดวัดเนาะเป็นประธานประธานคฤหัสถ์
ครับ
ประธานเหรอประธานคฤหัสถ์ดูแลวัด
ประธานจอง
ประธานวัด
ประธานจองค่ะแล้วก็อีแม่เป็นประธานแม่บ้านตอนนี้กลายเป็นแม่เฮาค่ะเนาะ เดี๋ยวห้องความนะก่อนลากันไปนะคะชมบรรยากาศเดี๋ยวจะห้องความเถอะค่ะนะ
ไม่สูงค่าพี่น้อง
แม่เอาเพลงสั่งดิ
ตั้งหลาย
ฮะ เอาเพลงสั่งดิ
<laughs> เพลงอย่างเพลงอย่างตีตัวห้องได้
โอ้หลายความอยู่แม่
เอาแหละ
ดำหนุ่มหนุ่มโหเพลงมันจะเปิ้งอ่ะแม่สอบเพลงสั่งอ่ะ อำหอนไลมุงมองมาก็สั่งเลยหูจากกัน ก่อนเข้าเสียงบ่มีแล้วเนี่ย
ยังหมัก
ตานาง พองยามแม่นยามฮือยามกังใจมาสาวหกตุลานะเจ้าที่วัดสันปะกอไทยใหญ่มีงานนะเจ้างานบุญอ๋อปางปล่อยหลงแล้วก็เปิ้นจะจุดไม่เกี้ยนะเจ้าเนาะอย่างใดใครมีโอกาสนะเจ้า ดีป้อเปิ้นจะพาไปดูข้างใน
อันนี้อันนี้เป็นเฮ็ดไมเนอร์ห้างปีข้างหน้า
อืม ฮังลีกะ อันนี้นะเจ้าเอาปลาไปไว้อันนี้เป็นศาลาใหม่นะเจ้า อันนี้พระอย่างที่บอกอ๋อเป็นพระทรงเครื่องนะเจ้าเปิ้น
นี่พระสงฆ์เกิดได้ร้อยกว่าปีตั้งแต่ตั้งวัดมา
วันห้องอยู่ก็
พระประธานองค์นี้ตั้งแต่ตั้งวัดมาร้อยกว่าปี
ปลาละแข่งเกาะ
พระพลาลาแข่ง
พลาลาแข่งนะเจ้าเนาะอันนี้คือวัดพลาลาแข่งค่ะขออาพี่น้องใต้เขาเขาพี่น้องก้นเมืองค่ะเนาะอธิษฐานกันไล่ค่ะเนาะ ขอบุญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์นะเจ้าเนาะก็ปกปักรักษาใครที่เห็นคลิปนี้ใครที่แชร์คลิปของวัดสันปะกอขอให้ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขนำนำคือไหลยูรี่กินหวานกูก็กูค้นกันละกันค่ะ
สาธุ
สาธุอ่ะก่อนล่ำลากันไปเดี๋ยวอ่ะแม่เขาส่งท้ายก่อน อ่ะ ก่อนล่ำลาเอาวางก่อน
มา
ก่อนล่ำลากันไปนี่เราก็เราจะได้ล่ำลา เดี๋ยวเนอร์มันไม่ค่อยแจ้งอีป้อมาหาน้องเพะมา
บอกว่า
โอ้ตอนนี้ก็สีไข่มืดไปหน่อยอะ เออนี่ได้นี่ได้มาเดี๋ยวหนูวางนี่อีป้อก็มาเข้าตัวน้องอ่ะ
บอกให้
อ่ะก่อนล่ำลากันไปนะเจ้าอีป้อมีอย่างจะฝากถึงจริงๆนะพระพุทธศาสนาเบ่งบานมากพี่น้องคนเมืองพี่น้องคนไทยฮักกันแป้งกันอยู่กันนำๆเนาะมีโอกาสที่มาแอลที่วัด
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่ไตใหญ่ทุกคนก็ได้มาแอววัดสันป่าก่อไทยใหญ่เนาะ
อ๋อค่ะ
ก็เขาจะ ได้สืบสานวัฒนธรรมไทยใหญ่เขาไปบ่ให้มันสูญหายไปนะครับ
เจ้าถ้ามีโอกาสน้องโอเดตก็จะเอาวงดนตรีเอาอาจุมวัยรุ่นหรือว่าจุมอ่าพี่น้องเครือไต้ตึงพี่น้องคนเมืองเนาะเอามาช่วยงานที่วัดสันป่าก่อพ่อถ้ามีโอกาสเนาะเดี๋ยวเราค่อยหลัดต่อกันเนาะ
อ่าขอบ ก็ขอบคุณขอบคุณ
ค่ะวันนี้ล่ำลากันไปก่อนนะเจ้าตอนนี้เรา
ค่ะ
ครับ
ไม่สูงค่
อยู่วัดสันป่าก่อ
ครับขอบคุณครับ
ะ
เจียงไฮ้เจ้าใหม่สุงค่ะ ไปแล้วไปแล้วกลับเชียงใหม่นะเจ้าขอบคุณอีป้อกับอีแม่กันนะเจ้
เจ้
ครับสวัสดีครั
า
าอุ้ยยินดี
บ
ยินหลีเนาะยินหลียินชมค่ะ